อาลัยคุณครูทรงศักดิ์ บุญปก อาจารย์ผู้สอนศิษย์คิดแต่ให้ ไหลลาไปเมืองแมนแดนสุขี คุณประโยชน์โสธิผลสร้างคนดี ครูคนนี้มากผลงานที่ผ่านมา ทรงคุณทรงค่าเด่นเป็นแบบอย่าง ศักดิ์ศรีสร้างวางไว้ให้ศึกษา บุญกุศลผลทานศีลภาวนา ปกรักษาพาครูสุขไม่ทุกข์ใจ ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงปู่ณรงค์อาจารโร วัดป่าโคกน้ำเกลี้ยง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม หลวงปู่สวัสดิ์ปิยธรรมโม วัดป่าคูขาด อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ที่สูง กราบนมัสการท่านพระครูวิเวกตาภรณ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอภูมิ เจ้าวาดวัดเหนือ ประธานสงฆ์ และพระคุณท่านทุกรูปที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุวกิจศรีปัฏฐา นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายรัฐวิทย์พาฉิมพลิก ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของคุณครู ปก ขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน และพิธีฌาปนกิจศพคุณทรงศักดิ์ บุญปก ซึ่งท่านเป็นบุพการีของอาจารย์ปวลี อาจารย์ดรรวิตรา และคุณปัชญาบุญปก และเป็นปูชนียาจารย์ของศิษยานุศิษย์โรงเรียนสารคามพิทยาคม และโรงเรียนเสรภูมิ ท่านได้จากพวกเราไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา และได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมที่บ้านของท่านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม จนกระทั่งเมื่อคืนนี้เป็นคืนที่สี่ ซึ่งเป็นคืนสุดท้าย วันนี้ซึ่งเป็นวันบำเพ็ญกุศลวันสุดท้าย และจะประกอบพิธีฌาปนกิจตามกำหนดในเวลา สิบหก นาฬิกา คณะเจ้าภาพครอบครัวบุญปกได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยในโอกาสนี้ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีฌาปนกิจตามกำหนดการนั้น ลำดับต่อจากนี้ คณะเจ้าภาพ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติเป็นตัวแทนทุกท่านที่มาร่วมในงานครั้งนี้ ร่วมบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลแด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อทรงศักดิ์ บุญปก ตามลำดับดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง กับผมขออนุญาต เรียนเชิญ ท่านรองศาสตราจารย์ สมชายวงศ์เกษม อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ได้ทอด ผ้าบังสกุล ไตรที่หนึ่งขอเรียนเชิญครับ และในโอกาสนี้ ขอกราบนิมนต์ หลวงปู่ณรงค์อาจารโร วัดป่าโคกน้ำเกลี้ยง ได้เมตตาพิจารณาสังขารชักผ้าบังสกุล ไตรที่หนึ่งขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับขอกราบขอบพระคุณครับ ลำดับต่อไปครับผมจะได้เชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับจำนวนเก้าชุดชุดละสี่ท่านได้ทอดผ้า บังสกุลนะครับละสี่ไตรนะครับ ในชุดที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ หนึ่งท่านกิติพงศ์ พรหมชัยนันท์ นายกเทศมนตรีตำบลเสลภูมิ สองท่านสมพรคุณธนธรรมผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเสลภูมิและอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงประเสริฐ สามนายแพทย์จักรพงศ์ วุ้นศรีแสงนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลเสลภูมิ และสี่ ท่านดอกเตอร์ประดิษฐ์ ฉัตรจรัสกุล อดีตอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ ได้กรุณาบำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตร ในชุดที่หนึ่งจำนวนสี่ไตรครับ และขอกราบนิมนต์ท่านพระครูวิชิตเสลคุณ ท่านพระอธิการวิชัยทิตมโน ท่านพระอาจารย์ คงเดชขันติสัมปันโนและท่านพระครูสมุ แสงชัย วรปัญโย ได้เมตตาพิจารณาสังขารและชักผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ในชุดต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญหนึ่งท่านศิลป์ชื่นนิรันดร์ อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร กลุ่มเพื่อนบกสรุ่นสิบวิทยาลัยครูมหาสารคามสองท่านรองศาสตราจารย์ดรสถาพรพันมณี อดีตผู้อำนวยการสำนักศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามสามท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์บุปชาติเรืองสุวรรณ อดีตคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามและสี่ท่านบัณฑิตออมไทยสงฆ์อดีตนายอำเภอเสรภูมิขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านได้กรุณาทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ ท่านพระอาจารย์สำเริงขันติธรรมโม ท่านพระอาจารย์สุเมธสุเมโธ ท่านพระอาจารย์สุรเชษฐ์อุตตโมด็อกเตอร์ และ พระประไทยวุฒิอิสระอิสระธรรมโม ได้เมตตาพิจารณาสังขารและชักผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ชุดต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประทวนบุญปก ภรรยาของผู้วายชนพร้อมด้วยบุตรสามบุตรสาวทั้งสามซึ่งประกอบด้วยอาจารย์ปาวลีบุญปกอาจารย์ดรรวิตาบุญปกและนางสาวปัชญาบุญปกได้ทอดผ้าบังสุกุล ในชุดที่สามจำนวนสี่ไตร ขอเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ พระอาจารย์สวัสดิ์กิติยาโน พระสมจิตสุมโน พระสวัสดิ์กิติยาโน พระพลเชิญพระวพุทโธ ได้เมตตาพิจารณาสังขารและชักผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ชุดต่อไปชุดที่สี่ ขออนุญาตเรียนเชิญหนึ่ง คุณครูพันศักดิ์บุญปก ซึ่งเป็นน้องผู้วายชน ข้าราชการบำนาญสองคุณครูพิชพรบุญปก น้องผู้วายชนข้าราชการบำนาญสามคุณครูธงชัยขวัญศรี ข้าราชการบำนาญและสี่คุณครูวิลาวันขวัญศรีข้าราชการบำนาญได้กรุณาบำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตรบังสกุลขอเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ หนึ่งพระศาสตรามหิทธิโก สองพระครูสมุปัญญาสิริ ปัญโย สามพระสมคิดกันตวีโร สี่ พระคมเดชขันติสัมปันโน ได้เมตตาพิจารณาสังขารและชักผ้าบังสกุล ขอกราบนิมนต์ครับ ลำดับต่อไปในชุดที่ห้า ขออนุญาตเรียนเชิญหนึ่ง ผู้อำนวยการบุญน้อมสดีวงศ์ข้าราชการบำนาญ สอง คุณครูสวคนสะดีวงศ์ข้าราชการบำนาญ สาม คุณดวงมารภวะภูตานนท์ณมหาสารคาม และสี่ คุณมานะภวะภูตานนท์ณมหาสารคาม ขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านได้กรุณาบำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตรบังสกุล ขอเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ท่านพระครูสมุทรงชัยวรปัญโย พระสวัยอาภัสโร พระมหาสุวัตสุธรรมโม และพระสำเริงขันติธรรมโม ได้เมตตา พิจารณาสังขารและ ชักผ้าบังสกุล ขอกราบนิมนต์ครับ
สมบูรณ์ เท่าคัก
ลำดับต่อไปในชุดที่หก ขอเรียนเชิญ หนึ่ง ผอ.นครเวียงนนท์ ผู้แทนโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเสรภูมิ สอง คุณครูกอบกุลคำภักดี ผู้แทนโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเสรภูมิ สาม ประธานกลุ่มตุ้มโฮมโรงเรียนสารคามพิทยาคม อาจารย์เจรนายสุวรรณธาดา อดีตผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนสารคามพิทยาคมโดยได้มอบหมายให้อาจารย์วิสัยวรรณาลัยทำหน้าที่แทนนะครับ และสี่ท่านอาจารย์สายันปานเพชร กลุ่มตุ้มโฮมโรงเรียนสารคามพิทยาคมได้ทอดผ้าไตรบังสกุลในชุดที่หก ขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ และขอกราบนิมนต์ พัฒนาพอพัฒนากรธนา โร พระสุเมธสุเมโท พระพิทักษ์สุขโต และพระยิ่งยศ มหายโส ทั้งสี่รูปนะครับได้เมตตาพินาสังขารและ ชักผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ครับต่อไปครับในชุดที่เจ็ดขออนุญาตเรียนเชิญหนึ่งท่านผู้ช่วยนิรท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นิรมนจันทสูตร อดีตรองผู้อำนวยการสำนักกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สองท่านรองศาสตราจารย์อรุณโมนะตระกูล อดีตรองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฉันทิตสาธิตานันท์ อดีตผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และสี่ท่านธนสิทธิ์ชัยศรีหาผู้บริหารโรงเรียนธนาสิริวัฒนาศึกษาอำเภอห้วยเม็ก ตัวแทนปกสสิบวิทยาลัยครูมหาสารคามได้กรุณาบำเพ็ญกุศลทอดผ้าบังสุกุลนะครับขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านครับ และขอกราบนิมนต์ พระประไทยวุฒิอิสระธรรมโม พระธงชัยธีรปัญโย พระบุญมีปัญญาขโมและพระโกศล จำรวมสี่รูปได้เมตตาพินาสังขารและชักผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไปในชุดที่แปด ขอเรียนเชิญหนึ่ง คุณสุวิทย์กัญญวงหา ประธานปกสสิบ วิทยาลัยครูมหาสารคาม ตัวแทนเพื่อนจังหวัดร้อยเอ็ด สองท่านอาจารย์วีรพรคามีศักดิ์ อาจารย์มหาวิทยาลัยมหาบุรพา สามท่านอาจารย์พนุชดาเจริญชัยอาจารย์มหาวิทยาลัยมหาบุรพา และสี่ คุณครูสุดารัตน์ชัยวดันข้าราชการบำนาญได้กรุณาทอดผ้าไตรบังสกุล ในชุดที่แปดขอเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณท่าน จำนวนสี่รูปได้เมตตาพิจารณาสังขารและพิจารณาชักผ้าบังสกุล ขอกราบนิมนต์ ด้วยความเคารพครับ ลำดับต่อไป ในชุดที่เก้า ขอเรียนเชิญหนึ่งท่านสุนทรกองศรี อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม สองท่านอดุลศรีหามาศอดีตรองผู้อำนวยการสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม สามท่านดรนิคมสุวพงศ์อดีตศึกษานิเทศเชี่ยวชาญและสี่ท่านนพดลศรียกิจอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเสรภูมิพิทยาคมได้กรุณาบำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตรบังสกุล ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าจำนวนสี่รูปได้เมตตาพิจารณาสังขารชักผ้าบังสกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และในลำดับนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนิรันดร์นาเมืองรัก อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เกียรติทอดผ้าไตรบังสกุล ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับขอเรียนขอเรียนเชิญผู้แทนหนึ่งท่านนะครับขอเรียนเชิญ ผู้แทนครอบครัวบุญปกครับหนึ่งท่านครับได้กรุณาทอดผ้า บังสกุลครับขอเรียนเชิญครับ และในลำดับนี้ ผมขออนุญาต กราบนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่สวัสดิ์ปิยธรรมโม วัดป่าคูขาดอำเภอนาเชือกได้เมตตาพิจารณาสังขารชักผ้าบังสกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
หลวงปู่เราลงอยู่ว่า เบิ่งลูกคือแม่ยิ่งเอาไว้ใส่ที่บ้าน เพิ่นอยู่โลกว่าเพิ่นลูกคือแม่ยิ่งเพิ่นโลกบ่ใส่ลูกผู้ชาย เนี่ย เนี่ยถ้าว่าคือแม่ยิ่งเพิ่นเราลงไป ให้ตัวผู้ให้ตัวผู้ เออ การต้องการเลย เห็นแต่รูปได้บัดนี้บ่เห็นตัวจริงแล้วบัดนี้ แต่ก่อนเคยไปมาหาสู่กัน เดี๋ยวมาบุญเลยนะ อนิจจาวะสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาทวายรุชันติเอสังวูปะสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจาอวินสุจะมะทุสเร ตะเทวหังมังคามิ ตาจิเมเอตสังมุตโย
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับบัดนี้การบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานทอดผ้าบังสุกุลจำนวนสามสิบแปดไตรโดยท่านผู้มีเกียรติที่คณะเจ้าภาพได้เรียนเชิญบำเพ็ญกุศลทอดผ้าบังสุกุลได้ครบทั้งสามสิบแปดไตรแล้วนะครับ